สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวเหลิมครับผม กับช่องรอตต่อ Channel ครับผม เช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเหลิมมีเมนู ลดน้ำหนักมาฝากพี่พ่อแม่พี่น้องครับผม สำหรับผู้ใดที่ว่าอยากลดน้ำหนักนะครับ เป็น นั่นก็คือเมนูสลัดโรลครับพ่อแม่พี่น้อง สลัดโรลครับ เบิ่งได้ครับผมนี่ เป็นไงกินบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง มาครับพ่อแม่พี่น้อง มา แซ่บๆน้ำบ่าวเหลิมครับ อันนี้ก็ มีใส่ก็คือ อันนี้เป็นข้าวโพดครับผม ข้าวโพด เนี่ย ใส่ทั้งในก็เป็นแครอทครับกับแตงกวา ประมาณนี้ครับพี่น้อง อันนี้เป็นใส่ข้าวโพดแล้วก็ อันนี้เป็นปูอัดครับ ปูอัด พี่น้อง อันนี้เป็นอ่าเป็นโบโลน่าครับผม โบโลน่าครับ อันนี้ก็เป็นไส้กรอกนะครับพี่น้อง ไส้กรอก ส่วนน้ำสลัดนี่เป็นน้ำสลัดมายองเนส มายองเนสปีกพริกไทยดำครับพี่น้อง เบิ่งนี่ สำหรับเมนูนี้ เป็นเมนูลดน้ำหนักพี่น้อง ผู้ที่อยากลดน้ำหนักก็ดีคืออยู่ดอก มาครับผม เดี๋ยวบ่าวเหลิมซิมให้เบิ่งครับ เอาเป็นข้าวโพดก่อนเลย เอาน้อง อืม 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 พี่น้อง รสชาติมันก็ คล้ายๆสลัดทั่วไปแหละพี่น้อง แซ่บอยู่ครับ บ่าวเหลิมก็โดนๆได้กินเทื่อครับพี่น้อง เบิดนี่ก็ ร้อยหนึ่งเด้อครับพี่น้องบ่หลายบาทหรอกครับ เราชิมปูอัดมานี่ปูอัด ปูอัด ปูอัดกระเสียบพี่น้องเอ้ย ต่อไปเป็นโบโลน่าครับผม มันกี่ มันมีความแตกต่างกันก็คือปูอัดก็คือ ข้าวโพดก็คือ อ่าไส้กรอกเนี่ยครับแต่ว่าทางในก็คือกันเบิดครับพี่น้อง มาบัดนี้จวดเลย จิ้มจวดๆพี่น้องจวดๆ ตามจริงอ่าน้ำสลัดเนี่ยมีหลายกว่านี้ครับแต่ว่าบ่าวเหลิมน่ะเอามาแค่ อ่า แบบเดียวครับมื้อนี้ครับผมพี่น้อง น้ำสลัดแบบนี้แซ่บดีครับพี่น้อง อันนี้คือมายองเนสอ่าพริกไทยดำ บ่าวเหลิมมาขอทาดี พี่น้อง แซ่บหลายครับผมแซ่บหลายครับผม บรน่ะ พี่น้องเอ้ย แซ่บไปดีครับผม สำหรับเมนู สลัดโรลพ่อแม่พี่น้อง เป็นเมนูแบบว่าคนที่กำลังที่อยากลดความอ้วนเนาะตัวบ่าวเหลิมบ่ได้อยากลดความอ้วนนะครับ รู้สึกว่าเจ้าของ บ่อ้วนหรอกพี่น้อง ว่าซั้น อ่ะมื้อนี้ก็เช่นเดิมเช่นเคยครับบ่าวเหลิมก็ได้ขอลาไปก่อนครับผม แต่ว่าก่อนเราจากกันก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับบ่าวเหลิมครับผม ถ้าคลิปนี้กินบ่สุภาพ ก็ขอโทษขออภัยครับผม ถ้าคลิปนี้กินบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยครับผม แต่ว่าก็เก็บเบิดแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ เอาเฮามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ และสวัสดีครับผม